สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดกระเป๋าของ Xumm นะครับผมถ้าเกิดออกเสียงไม่ผิดนะผมไม่มั่นใจเรื่องการออกเสียง อ่าเป็นกระเป๋าที่เอาไว้สำหรับใช้งาน XRP และ Ecosystem ของ XRP นะโดยสามารถเอ่อเก็บโทเค็นต่างๆของ XRP ได้นะครับถ้าเกิดใช้กระเป๋านี้ เบื้องต้นนะครับผมก็ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะให้สามารถนำไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้นะครับส่วนผมเนี่ยใช้ iOS ก็โหลดที่ App Store นะครับ เบื้องต้นพอเข้ามาเสร็จแล้วก็ไปที่ช่องค้นหาเลยครับแล้วก็พิมพ์ A X U M M นะครับผม ก็จะเจออยู่อันที่สองนะครับอันแรกเป็นส่วนในส่วนของโฆษณานะครับไม่เกี่ยวนะครับเราก็จะมาของ Xumm นะครับ ซึ่งคราวนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยเมื่อพี่ๆนักลงทุนทำการเปิดกระเป๋าเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะถามว่าเขาจะให้เรากดสตาร์นะครับนี่ก็เป็นปุ่มสีเขียวนะเดี๋ยวผมจะไปขั้นตอนต่อไปนะต่อมาเขาก็จะถามว่าให้ set passcode นะครับผมก็คือเป็นรหัสที่ใช้สำหรับการล็อกอินเข้าไปในแอปนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ต่อมาก็ทำการใส่ passcode ครั้งที่หนึ่งนะครับก็กรอกไปเลยหกหลักเนี่ยหกหลัก อ่าครับ ต่อมาก็ใส่อีกทีหนึ่งก็คือเป็น repeat นะครับอ่านี้เมื่อใส่เสร็จแล้วครับ อ่าใส่อีกทีหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย please repeat your new password นะครับ passcode นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าสำหรับระบบปฏิบัติการไหนที่มีพวก Fake ไอ ดี หรือว่า มีการสแกนนิ้วก็สามารถกด yes ไปได้นะครับแล้วก็ทำการสแกนนิ้วหรือว่าสแกนหน้าหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครยังไม่สะดวกก็กด maybe ไปก่อน maybe ก็ ผมสามารถใช้ปากกาได้ไหมเนี่ย maybe ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับผมกดไปได้ก่อน ต่อมานะครับหัวข้อนี้เขาก็จะถามว่า เอ่อให้ทำการ เอ่อให้แอปเนี่ยสามารถแจ้งเตือนให้เราได้ไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้เขาแจ้งเตือนแล้วกด maybe ถ้าเกิดต้องการกด yes นะครับผม พอเลื่อนขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะเป็นกฎกติกาในการใช้ครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีแถบสีฟ้าอยู่ด้านล่าง แถบตรงนี้ก็คือเขาให้เราอ่านประมาณสิบกว่าวินะครับผมเมื่อแถบสีฟ้านี้เต็มอ่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นให้เรากด understand นะครับพอเขาตั้งใจให้เราอ่านข้อความตรงนี้ให้หมดนะครับผม เมื่อเราต้องอ่านอย่างเงี้ยทั้งหมดหกครั้งนะครับผมอ่าไม่แน่ใจว่ามีถึงเจ็ดหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะซ้ำไปซ้ำมารอแล้วก็กด understand รอแล้วก็กด understand นะครับ จนถึงอันที่เจ็ดนะครับผม โอเคมาถึงอันที่เจ็ดถึงหรือยัง อ่าพอถึงพอเมื่อกดอันที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะให้เรากดอ่าให้ยอมรับเอกสารนะครับผมว่าการใช้งานเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเราก็สามารถกด confirm ไปได้เลยครับ เมื่อมาถึงตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะมีปุ่มให้เรากด add account แล้วอ่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการ เอ่อเปิดกระเป๋านะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำในส่วนของตรงนี้ให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปที่ Xumm นะครับ อันนี้เนื่องจากผมเคยทำการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เลย มีในส่วนของการใส่ passcode นะครับผม ซึ่งคราวนี้ผมไม่ได้มีหน้าต่างเหมือนพี่ๆนักลงทุนนะครับ ก็คือ add account เนี่ยผมก็จำเป็นจะต้องมากดตรง switch account ที่อยู่มุมบนขวาบนนะครับ เห็นเมาส์ไหมครับเนี่ยมุมบนขวามือนะครับผม พอกดเสร็จแล้วนะผมก็ทำการกด add account นะครับ ก็จะได้ในหัวข้อเดียวกันแล้วนะครับ พอกดไปเนี่ยอ่านี่หมดแล้ว ผมแคปไปแค่นี้ ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ เมื่อกด add account นะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างของอ่าเอ่อ create new account นะ ผมก็ทำการ create new account ได้เลย อันนี้เขาก็จะมีให้อ่านนะครับผมว่าจะใช้ในรูปแบบของเป็นตัวเลข หรือว่าเป็นอ่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีอ่าบอกเรานะว่า secret code ของเราจะเป็นยังไง ให้ทำการกด next understand ไปได้เลยครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะให้ตัวเลขเรามาเป็นแถวนะครับ แถวทั้งหมดอ่าถ้าเกิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแถวหกหลักนะครับผม ซึ่งคราวนี้เป็นตัวเลขที่เราจำเป็นจะต้องบันทึกไว้นะ เบื้องต้นเนี่ยควรจะต้องบันทึกใส่กระดาษไว้นะครับผม แต่ว่าในกรณีที่ผมต้องการจะแสดงให้พี่ๆนักลงทุนเห็นเนี่ย ผมจำเป็นจะต้องเอ่อใช้ในส่วนของ Mac นะครับผม ผมก็ทำการเขียนเลขตามเขาเลยครับ หก สอง อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการบันทึกนะครับ เพื่อกันเราลืมนะในอนาคต เพราะว่าตัวเลขพวกนี้ก็คือเอ่อ password password ที่ใช้ในการเข้าละเข้ากระเป๋าของเรานะครับ เมื่อทำการบันทึกเสร็จแล้วก็กด next ได้เลยครับ เห็นไหมกด next next อยู่ตรงนี้นะครับ next อยู่ตรงนี้ ผมก็บันทึกไปต่อนะครับ โอเค หก เจ็ด หก เดี๋ยวผมทำให้ด้านบนมันไม่ใช่ตัวพิมพ์หนานะครับผม อันนี้ก็เขียนเป็น แซม ข้างบนมันเป็นตัวพิมพ์หนามันไม่สวยนะครับ เอาไม่เป็นไรครับแถวแรก ต่อเมื่อบันทึกเสร็จแล้วกด next ไปครับ สาม สี่ แปด สี่ สอง หก เลื่อนลงไปอีก กด next สอง เก้า สอง สอง หก สาม กด next หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สาม กดศูนย์ next แล้วเป็นหก สี่ กระเป๋านี้ผมก็จะไม่ทำการใช้จริงนะครับ เพราะว่าทุกคนได้เห็นวิธีการเข้าเข้ากระเป๋าของผมแล้วครับ ก็กระเป๋านี้จะกลายเป็นกระเป๋าที่ไม่ปลอดภัยทันทีนะครับผม ต่อไปก็เป็นเมื่อทำการบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดทำการตอน ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้าต่างของขั้นตอนการ confirm นะครับผม เนี่ยก็เราก็ต้องพิมพ์ในสิ่งที่เราจดมานะครับผม ก็ต้องกดบวก อ่าให้ถึงหกปุ๊บ ต่อไปก็เป็นสอง บวกลบได้นะครับผม อันนี้ก็ลดสอง ต่อไปเป็นเก้า ต่อไปเป็นสอง ต่อไปเป็นสามพอดีนะครับผม แล้วก็เลื่อนมา ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเงี้ยแสดงว่าเราพิมพ์โค้ดถูกต้องนะครับผม ก็สามารถไปแถวต่อไปได้เลย ถ้าเกิดมันผิดมันก็จะแจ้งผิดตั้งแต่บรรทัดนั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า เอ่อเราจะพิมพ์ผิดแล้วมาแก้ทีหลังนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการกรอกโค้ดเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกด next ไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ public public address ของเรานะครับ public address นี่ก็คือใช้ในงานโอนเงินทั่วไปนะครับ ส่วนไอ้ที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อกี้ก็คือ private key นะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดคนอื่นรู้เนี่ยเขาสามารถเข้ามาที่ wallet ของเราได้เลยนะครับ นี่ก็คือ public key ของผมนะ เวลาจะโอนเงินเข้ามาในบัญชีเนี้ย ผมก็ต้องใช้ public address นี้นะครับผม ผมได้ทำการกดตรงปุ่ม copy address เพื่อทำการ copy ไปแล้วนะครับ ก็กด next ไปได้เลย คราวนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราทำการฝากเงินเข้ามา สิบ เอ่อ XRP นะครับ เพื่อเป็นการเปิดกระเป๋านะครับ เป็นการล็อกไว้นะครับ และถ้าเกิด เอ่อ เราล็อก สิบ XRP เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ สิบ XRP นี้ได้นะครับ จนกว่าเราจะปิดกระเป๋า เมื่อทำการปิดกระเป๋าเนี่ย เขาจะโอนคืนเรามา แปด XRP นะครับผม ส่วน สอง XRP เขาทำการเอาเหรียญไปเผานะ ก็คือไม่ใช้งานครับ ทำให้ demand มันน้อยลงครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ security นะครับ ว่าเราต้องการให้มันมีความปลอดภัยมากแค่ไหน ผมก็แนะนำเป็น extra security นะครับผม standard ก็อาจจะไม่อาจจะแบบใช้งานง่ายนะครับผม แต่ว่าจะอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับผม ก็ไปเลย อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการตั้ง password นะครับผม password เนี่ย เอ่อ เพื่อสำหรับเวลาเราต้องการจะ add token โอนเงิน จะเป็นจะต้องใช้ password ตรงนี้ ผมก็ทำการตั้งเป็นง่ายๆนะครับผม อ่า ผมชื่อ how แล้วกัน how เมื่อกี้สังเกตนะครับผมว่าผมใช้ตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วให้ทำการใส่อักษรพิเศษหนึ่งตัวนะครับ มันจะใช้งานได้ทันที นี่คือ how หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหายนะครับผม เดี๋ยวใส่ห้าก่อน ใส่ห้าเข้ามา เดี๋ยวนี้ใส่แปดด้วย อ่า อ่า ตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตั้งรหัสอะไรก็ได้นะครับผม ให้พี่ๆนักลงทุนจำได้ แล้วก็เมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยว่ามันตรงกัน ก็ทำการกด next อันนี้ชื่อ ชื่อ ชื่อกระเป๋าเนี่ย เราจะให้ตั้งชื่อว่าอะไร อย่างเช่นผมก็เป็น XRP Wallet นี่ครับ กด next ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือทำการเปิดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นะครับ เรายังไม่ได้กระเป๋านี้เป็นที่เรียบร้อย ต้องทำการโอนเงินเข้ามาในบัญชีนี้ สิบ XRP นะครับผม อ่า เมื่อ เมื่อทำการโอนเสร็จเรียบร้อย มันก็จะเหมือนกระเป๋าที่ผมมีอยู่นะครับผม กระเป๋าที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ มี XRP บอกอยู่ข้างบน Send มี Send กับ เอ่อ มี Request นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือหน้าต่างที่ผมทำการ add token เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ส่วนกระเป๋าเนี้ย XRP Wallet ของผมเนี่ย ยังไม่ได้ทำการ ยังไม่ทำการ add อะไรเข้ามาเลย ก็เลยยังไม่สามารถใช้งานได้ แต่เมื่อทำการ add เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเหมือนกระเป๋านี้นะครับผม นี่ก็เป็นโทเค็นที่ผมทำการ add ก็คือไปรับ AirDrop ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ราคาเหรียญที่ผมไปรับมาเนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างจะตกแล้วตอนแรกได้เยอะกว่านี้นะ ด้วยความที่มันเป็นเหรียญฟรีนะครับผม ก็เลยอาจจะแกว่งนิดหน่อย ตอนนี้ก็เหลือมูลค่าประมาณนี้นะ ก็ก็ยังดีนะครับผมว่าว่าเราไม่เสียอะไรเลย แล้วก็ได้เหรียญมามันฟรีๆนะครับผม ก็อย่าลืมมาลองใช้กันนะครับผม เป็นกระเป๋าของ XRP ส่วนวิธีการใช้เนี่ยผมก็จะไปในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการเปิดกระเป๋านะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ